สวัสดีค่ะ วันนี้มาต่อกันที่ติวเคมี อี พี ที่ หกสิบแปดจุดห้า นั่นเองนะคะ มีเพิ่มเติมพิเศษนิดหนึ่งเนาะ ก็คือใน อี พี ที่ หกสิบแปด นะคะ มีการพูดถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพของโปรตีน หรือถ้าเรียกให้ถูกต้องเป๊ะๆจริงๆเนาะ คือเรียกว่าการ แปลงสภาพ โอ้ การแปลงสภาพของโปรตีน การแปลงสภาพนั่นเองเนาะ ที่จะเห็นว่านี่ อี พี ที่แล้วคือพูดว่า ถึงตรงนี้เนาะแบบมันไม่ได้ทำลายแรงพื้นฐานโน่นนี่นั่น แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะมาขยายความให้นิดนึงเนาะ คือโปรตีนของเราเนี่ยมันมีหลายโครงสร้าง โดยสามารถแบ่งง่ายๆเป็นปฐมภูมิ ชื่อไทยหน่อยนะ ปฐมภูมิ ทุติยภูมิ ตติยภูมิ แล้วก็จตุรภูมิ ซึ่งตรงนี้พี่น่าจะเคยพูดรายละเอียดเมื่อแบบ นานมาแล้ว อี พี ก่อนๆหน้านี้อะไรงี้ หรืออาจจะอยู่แบบละเอียดในวิชาชีวะเนาะ ซึ่งมันคืออะไรยังไงบ้าง ก็ปฐมภูมิก็คือหมายถึง พันธะเปปไทด์นั่นแหละ กรดอะมิโนสองตัวมาเชื่อมต่อกัน ตรงนี้ก็คือ peptide bond ถูกไหม แต่ส่วนพวกทุติยภูมิตติยภูมิก็คือจะเป็นพวกแบบ ที่จากสาย คือพวกนี้มันก็จะเป็นแบบเส้นที่ต่อกันจึ๊บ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 แบบนี้ใช่ไหม พอทุติยภูมิมันก็คือจะแบบพัฒนาขึ้นจากเส้นๆเนี่ยก็คืออาจจะมีการมาจับกันเป็นเกลียว หรือ จับกันเป็นแผ่นพับ อ่าที่แบบ beta sheet หรือเป็นเกลียวแอลฟาแบบนี้เนาะ อันนี้พูดคร่าวๆ แล้วก็ถัดมาตติยภูมิก็คือจะเริ่มแบบ เหมือนขดกันเป็นก้อน จากเกลียวๆอย่างเงี้ยก็กลายเป็นเกลียวๆที่เป็นก้อนประมาณนี้ แล้วสุดท้ายคือจตุรภูมิก็คือจะเป็น ก้อนๆเนี่ยแต่ว่าเป็นหลายก้อนมารวมกัน ประมาณนี้เลย อันนี้ก็คือแบบ แต่ละโครงสร้างของโปรตีนนั่นเอง ซึ่ง พอมันเกี่ยวยังไงกับการแปลงสภาพของโปรตีน ก็คือการแปลงสภาพของโปรตีนอะ ปัจจัยที่มีผลก็คือจะเป็นพวก กรด เบส ความร้อน มีอะไรอีก โลหะหนัก โลหะหนักแล้วก็สุดท้ายคือ แอลกอฮอล์ แอล กอฮอล์นี่ ห้าอย่างนี้นะคะ คือสิ่งที่มีผลทำให้โปรตีนเนี่ยเกิดการแปลงสภาพนั่นเอง ซึ่งการแปลงสภาพในที่นี้นะคะ ก็คือส่วนใหญ่ในร่างกายที่มันทำหน้าที่ได้เป็นฮอร์โมน เป็นเอนไซม์ เป็นเม็ดเลือดแดงแบบเนี้ย เม็ดเลือดแดงก็โปรตีนเนาะ ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในรูปจตุรภูมิ หรือทุหรือตติยภูมิ ส่วนใหญ่จะต้องอยู่ในแบบขั้นสามหรือขั้นสี่ที่เรียกว่าแบบทำหน้าที่ได้ ดังนั้นนะคะ เมื่อแบบจริงๆมันจะอยู่ในระบบส่วนใหญ่เป็นหน้าตาแบบนี้เนาะที่มันทำหน้าที่ได้ พอมันโดนไอ้ห้าปัจจัยเนี้ยเข้าไป ตูม มันจะทำให้จากที่มันแบบมีโครงสร้างเป็นก้อนหรือเป็นกลุ่มก้อนจับตัวกันอยู่เนี่ย จะทำให้เกิดการแปลงสภาพนั่นเอง พอแปลงสภาพเนี่ยก็คือเหมือนมันถอยหลังลงไปนั่นแหละ ตึ๊บ แปลงสภาพ ก็คือจากที่แบบเป็นก้อนจับกันก็สลายตัวกลายเป็นแยกกันเป็นก้อนๆ จากก้อนๆก็แยกออกไกลกลายเป็นเกลียว จากเป็นเกลียวก็แยกออกไปจนกลายเป็นเส้นนั่นเองเนาะ ซึ่งการแปลงสภาพอาจจะสิ้นสุดที่พันธะเปปไทด์ ก็คือสิ้นสุดที่ปฐมภูมิ อย่างที่บอกว่าแปลงสภาพก็คือจะทำลายจตุรภูมิได้ ทำลายตติยภูมิได้ ทำลายทุติยภูมิได้ แต่ไม่ทำลายปฐมภูมิ ก็คือจะไม่รูปสุดท้ายของการแปลงสภาพเนี่ย ก็คือจะยังจับกันเป็นพันธะเปปไทด์แบบนี้อยู่ สภาพสุดท้าย เออ คือจะไม่ใช่แบบหลุดเป็นตัวตัวกรดอะมิโนแบบนี้นะ อันนี้ไม่ใช่เนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกมันไม่ทำลายปฐมภูมิก็คือไม่ทำลายเปปไทด์บอนด์เนาะ ดังนั้นสภาพสุดท้ายเนี่ยก็คือจะเหลือเป็นเส้นกรดอะมิโนที่ต่อกันด้วยเปปไทด์บอนด์แบบนี้นั่นเองนะคะ โอเค ก็อธิบายประมาณนี้เนาะ มันก็จะได้เชื่อมโยงกับใน อี พี หกสิบแปด นะคะ ที่พูดถึงแล้วว่าเป็นเหตุผลเนาะว่าพอว่าแม้ว่ามันจะแปลงสภาพไปแล้ว มันยังเหลือความเป็นเปปไทด์บอนด์ตรงนี้อยู่ ก็เลยทำให้สามารถทดสอบด้วยไบยูเลตแล้วได้ผลเป็นสีน้ำเงินม่วงนั่นเองเนาะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่ายังมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามมาได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เรามีอัพคลิปใหม่ๆเพิ่มเติมมานั่นเองนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย